สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับ แล้วก็สวัสดีเดือนมิถุนายนด้วยนะครับ กิจกรรมแรกที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือวงแหวนเวทสกินคลาสสิกนะครับ โดยเป็นการใช้คัมภีร์ทั่วไปอย่างที่ทุกคนเรียกร้องรอคอยกันมานานนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การ drop นะครับ มีแค่ skin แล้วก็มีแค่ชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin แล้วก็เกลือนะครับ โดย skin ในวงแหวนเวทคลาสสิกนะครับ ก็ประกอบไปด้วยโอมา ลูบู มูราด คลิกซี่ แล้วก็มอเรนนะครับ เป็น skin ระดับ heroic ทั้งหมดเลยนะครับ โดยเปอร์เซ็นต์การ drop ของ skin เหล่านี้เท่ากันนะครับ นั่นก็คือ 1.16% ครับ ใช้คัมภีร์ทั่วไป 10 อันต่อการสุ่ม 1 ครั้งนะครับ ถ้าตีเป็นราคาคูปองก็อยู่ที่ 10 คูปองนะ ตอนนี้ผมมี 1,600 คัมภีร์ทั่วไปนะครับ ไปสุ่มครั้งแรกกันเลยครับ ดูซิว่าเราจะสุ่มกี่ครั้งเราถึงจะได้ 1 skin นะครับ ได้เป็นกล่อง rune มาครับ กล่อง rune อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีละ 5 ครั้งแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ โอ้โห กล่อง rune มาเต็มๆ กล่อง rune รัวๆเลยนะครับ โอ้โห ส่วนใหญ่ก็ได้เอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็เอาไป ขายเป็นเงินก็ยังโอเคนะครับ ถือว่าแปลคัมภีร์ทั่วไปเป็นเงินแล้วกัน เป็นเหรียญทองในเกมนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับ นี่ผมสุ่มไปกี่ครั้งแล้วไม่รู้แล้วเนี่ย ตอนนี้เราใช้ครั้งละ 50 50 ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่มาเลยครับ โอ้โห ยังไม่มาเลยครับ ยังไม่มาครับ โอ้โห ต้องยอมเขาเลยล่ะ โอ้โห ไม่มาเลยครับ โอ้โห มาเฮ้ย โอ้โห เหลือ300กว่านะครับ 1,600 เหลือ380นะครับ คิดดู ยังไม่มาครับผม ดูซิว่า 1,600 คัมภีร์ ผมจะไม่ได้อะไรเลยจริงเหรอ เฮ้ย โอ้โห คือมีเงินซื้อฮีโร่ตัวใหม่ได้แล้วครับ ไม่มาสักตัว ล็อกปะเนี่ย ได้ใส่มาหรือเปล่า skin น่ะ โอ้โห หมดครับ ต้องยอมรับเลยว่า 1,600 คัมภีร์ทั่วไป skin Heroic 5 skin ไม่ออกสัก skin เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต้อนรับเดือนมิถุนายนที่สุดยอดนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวงแหวนเวท skin คลาสสิกนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับดองคัมภีร์ทั่วไปไว้เป็นจำนวนมากๆนะครับ แล้วลองสุ่มดูนะครับว่า skin ออกหรือเปล่านะครับ ก็มาลองแชร์กันในใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ